สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ HoonVision Talk นะคะ HoonVision เป็นสำนักข่าวที่นำเสนอข่าวสารด้านการลงทุนค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ ส่วนวันนี้ HoonVision Talk ของเรานะคะ จะพามาพูดคุยกับอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจเช่นกันค่ะ นั่นคือธุรกิจโลจิสติกส์ค่ะ ในยุคที่ภาษีสหรัฐนะคะ ก็ถือว่าเป็นแรงกดดันต่อการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ วันนี้เราจึงเชิญผู้บริหารที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาร่วมพูดคุยกันใช่ไหมคะคุณบอล
ใช่ค่ะบีวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณโชเดตคงสุนทรค่ะกรรมการผู้จัดการส่วนงานพัฒนาธุรกิจจากกลุ่มบริษัท WICE โลจิสติกส์ จำกัดมหาชนค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงทิศทางการดำเนินธุรกิจกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชูเดช
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชูเดชคะขอให้เล่าเรื่องอุตสาหกรรมโลจิสติกส์นิดหนึ่งค่ะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งในระดับในไทยแล้วก็ภูมิภาคค่ะ
ครับอ่าก็ก่อนอื่นแนะนำ WICE โลจิสติกเล็กน้อยนะครับ เราเป็นผู้นำในการการให้บริการโลจิสติกระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ทางทางบกทางอากาศทางทะเลนะครับ แล้วก็บริการ
ค่ะ
supply chain ที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดนะฮะเป็นลักษณะ end to end service นะครับ จะพูดถึง โลจิสติกในปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีการเติบโตได้นะครับ ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในภูมิภาคเรานะเป็นไปตาม <coughs> การค้าการลงทุนนะครับในในภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะใน Southeast Asia แล้วก็จีนนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอจะเข้าใจว่าเรามีหลากหลายบริการแล้วก็ธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยยังเติบโตไปได้แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของภาษีสหรัฐเข้ามาค่ะมันจะกระทบต่อการขนส่งไหมคะ
อ๋อก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเฝ้าติดตามนะครับ เพราะว่าเอ่อมันมีผลค่อนข้างเอ่อสำคัญนะครับกับการนำเข้าส่งออกโดยเฉพาะตลาดหลักของเราก็คือตลาดสหรัฐอเมริกานะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เอ่อต้องดูว่าเอ่อการเจรจามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วเราก็ยังหวังว่าจะมีการบรรลุการเจรจาในส่วนของประเทศไทยนะครับในเอ่อใกล้เคียงกับดีลที่ได้ในประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะเราเองกังวลไหมคะเกี่ยวกับเรื่องภาษีของสหรัฐ
อืม
คือเราเองก็พยายามที่จะหามาตรการเอ่อเข้ามารองรับนะครับ
ค่ะ
ทั้งในส่วนของการทำงานใกล้ชิดกับทางลูกค้านะฮะผู้ส่งออกนะครับ แล้วก็แล้วก็ consignee ในฝั่งอเมริกาด้วยนะครับว่าเอ่อเราจะเอ่อ จัดการ ระบบโลจิสติกส์กันตรงนี้ยังไงดีนะครับในส่วนของตลาดอเมริกาเองเนี่ยก็เข้าใจว่าก็ต้องมีการเจรจาแล้วก็ต่อรองกันต่อนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนในของ WICE เองเนี่ยเราก็มีเตรียมรับมือโดยการ หาทำตลาดใหม่ๆนะครับอย่างตลาดในส่วนของในเอเชียเนี่ยนะฮะที่เมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
กี้บอกไปก็คือในส่วนของอาเซียนกับจีนเนี่ยเขาคิดว่ายังเป็นตลาดที่เติบโตได้ได้ดีนะครับแล้วก็ในช่วง
อืม
ครึ่งปีของปีแรกเนี่ยก็โตไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ถือว่ายังเป็นตลาดที่น่าจะเข้ามาทดแทนได้นะครับรวมถึงตลาดใหม่ๆอย่างที่เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
กำลังศึกษาอยู่ก็คือในส่วนของตลาดอินเดียอะไรพวกนี้ฮะก็
อืมค่ะ
ค่ะ
คือจะหาตลาดพวกนี้มามาชดเชยครับ
อ่าฮะค่ะอย่างนี้ค่ะคุณชูเดชอยากให้เล่านิดหนึ่งว่าธุรกิจของเราเนี่ยในส่วนของโลจิสติกเรามีสัดส่วนการให้บริการมาจาก
อืมค่ะ
บี ยู ไหนบ้างแล้วการเติบโตของแต่ละอันนี้เป็นยังไงบ้าง
ในในส่วนของ WICE เองเนี่ยเรามี core business สี่ส่วนด้วยกันนะฮะถ้า
ค่ะ
ค่ะ
แบ่งก็จะเป็นการขนส่งทางทะเลนะครับ
อืม
แล้วก็การจัดการขนส่งทางอากาศนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนที่สองส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนของการ ขนส่งข้ามแดนทางบกก็ส่วนของ cross border service แล้วก็ส่วนที่สี่ก็จะเป็น
อืม ค่ะ
ในส่วนของพวกงาน supply chain service นะฮะก็ก็เป็นงานเกี่ยวเนื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานคลังสินค้างาน
ค่ะ
transport การทำพวก trade compliance รวมถึงการกระจายสินค้า
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็จะเป็นงานสี่ส่วนหลักๆด้วยกันถ้าดูสัดส่วนรายได้นะครับก็จะการขนส่งทางทะเลก็จะประมาณสัก
อืม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การขนส่งทางอากาศก็ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนส่งข้ามแดนทางบกก็จะประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วส่วนที่เหลือก็อีก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเรื่องงาน supply chain solution พวกนี้ครับ
อืมค่ะแล้วแนวโน้มของการเติบโตแต่ละ บี ยู ล่ะคะมีโอกาสเติบโตมากน้อยขนาดไหน
ก็สิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยก็คือ พยายามจะทำให้แต่ละ บี ยู เนี่ยมี เวลาเราเสนอบริการให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ integrated service เข้าด้วยกัน
ค่ะ
เพื่อให้การบริการเนี่ยมันมี value มากขึ้นกับลูกค้านะฮะเป็นลักษณะ multimodal ซึ่งซึ่งเราดูแล้วเนี่ยแต่ละ บี ยู เนี่ยมีส่วนเสริมกันในเรื่องของการให้บริการแล้วก็เติบโตไปด้วยกันได้นะฮะ
ค่ะ
อย่าง <coughs> อย่าง ในหลายๆส่วนเนี่ยจะเห็นว่าอย่างตัว supply chain เองเนี่ยเรามีพื้นที่ในการให้บริการเรื่องงานคลังสินค้าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในทุกๆปีนะฮะ
ค่ะ
ส่วนของการขนส่งนะครับก็เอามาเอาเข้ามาเชื่อมกับการให้บริการในลักษณะที่เป็น Inland Service พวกนี้ครับเข้าด้วยกันระหว่างการขนส่งภายในประเทศการขนส่ง ไปในต่างประเทศพวกนี้ฮะก็จะเป็นลักษณะ Integrated Service เข้าด้วยกัน
อืม
ซึ่งเวลาที่เราให้บริการเนี่ยมันก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
เมื่อกี้เห็นในส่วนว่าเรามี cross border การค้าขายระหว่างชายแดนใช่ไหมคะอย่างเรื่องของกัมพูชานี้เราถือว่าได้รับผลกระทบไหมคะส่วนนี้มันเติบโตยังไงคะ
เอ่อ เราก็ยังโชคดีที่ว่าในส่วนใหญ่เส้นทางที่เราให้บริการนะฮะก็จะเป็นเส้นทางจากสิงคโปร์มามาเลมาไทยแล้วก็ไปลาวเข้าเวียดนามแล้วก็ขึ้นจีน
ค่ะ อืม อืม จีอ่า
ซึ่งจะเป็นเส้นทางหลักในการให้บริการของเรานะฮะในส่วนของเส้นทางที่ไปเขมรเนี่ยเราไม่ค่อยได้มีพิเศษตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ไม่เยอะมาก
อืม
มันก็ไม่ค่อยได้มีผลกระทบอะไรกับเรา
อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคทีนี้พูดถึงเส้นทางการขนส่งสินค้าของเราหน่อยค่ะเรามีที่ไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่า WICE เองเนี่ยเป็นผู้ให้บริการ ครบวงจรและเราให้บริการทั่วโลกนะฮะแต่ว่าถ้าจะพูดถึงตลาดหลักที่เราให้บริการเนี่ยก็จะเป็นตลาดในเอเชีย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ไป บางส่วนก็ไปอเมริกานะครับอันนี้ก็จะเป็นตลาดหลักที่เราให้บริการในอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็เราเองก็จะพยายามขยายตลาดเพิ่มเติมไปใน ภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ที่เราคุยไปแล้วในส่วนของอินเดียพวกนี้
อ่า
อืมค่ะ
ผมคิดว่ามันมีการเติบโตค่อนข้างเยอะ
อือหือ
นะครับ แล้วก็ในในส่วนของจีนเองเนี่ยผมคิดว่าก็ยังเติบโตได้ดีนะฮะในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่อง trade war กับอเมริกาแต่ว่าจีนก็ยังทำการเติบโตได้ดีครับ
ค่ะโอเคทีนี้
จีนนี่มันเป็นยังไงบ้างคะช่วยขยายความตลาดจีนนิดนึงค่ะ
ตลาดตลาดจีนเนี่ยคือ เท่าที่เราทำตลาดอยู่ตอนนี้เราจะสังเกตว่าตลาดจีนเนี่ยกับตลาดอาเซียนเนี่ยตอนนี้มีการ ค้าการ ลงทุนซึ่งค่อนข้างจะเติบโตต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ผมว่ามันอาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งของทางรัฐบาลจีนด้วยที่จะผลักดันในการหาตลาดใหม่ๆแทนทดแทนตลาดอเมริกาในช่วงที่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
trade war
อืม
อืม
ค่ะโอเคเมื่อกี้ทางผู้บริหารพูดไปแล้วแหละว่าในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างดีทีนี้ในครึ่งปีหลังนะคะเรามองแนวโน้มโลจิสติกเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็คิดว่าครึ่งปีหลังนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่ยังไปได้ต่อเนื่องนะครับแต่เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องมาดูผลการเจรจานะครับในส่วนของเอ่อ
ค่ะ
ตัว New Tariff นะฮะ
ภาษี อ่า
ของของเมืองไทยกับอเมริกาว่าเราจะบรรลุข้อตกลงกันได้ยังไงนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็จริงต้องติดตามเรื่อง tariff เนี่ยฮะว่าว่า
ค่ะ
tariff จะจบยังไงถ้าเราสามารถที่จะจบ tariff ได้ใน ลักษณะที่ in line เข้ากับ
เพื่อนบ้านใช่ไหมอืม
เพื่อนบ้านเรา ก็คิดว่า เราก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรอะ
ค่ะ
อืมค่ะ
คุณชูเดชคะเมื่อกี้กลับมารายได้นิดนึงค่ะทีนี้อยากถามถึงเรื่องอัตราค่าขนส่งนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าตัวของค่าระวางเรือดีขึ้นไหมคะ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็จริงๆค่าระวางเรือปีนี้ก็ต่ำกว่าปีแล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็ แนวโน้มปีนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ไม่ได้ปรับขึ้นอะไรมากนะฮะเพราะว่าภาวะตลาดตอนนี้ก็ยังมีความผันผวนอยู่นะครับคิดว่ายังยังไม่ยังไม่ได้ปรับเพิ่มในปีนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วส่วน
อืมค่ะ
การขนค่าบริการขนส่งอื่นด้านอื่นๆล่ะคะ
การขนส่งด้านอื่นก็ค่อนข้าง stable อะครับ
อืม
ราคาก็ทรงๆครับอย่างการขนส่งพวก cross border อะไรพวกนี้ราคาก็ทรงๆอะครับ
ค่ะดังนั้นก็โดยสรุปแล้วปีนี้ target รายได้ของเราตอนนี้ตัวเลขมีอัปเดตหรือปรับเปลี่ยนไหมคะ
เราตั้ง budget ไว้ปีนี้เติบโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในครึ่งปีแรกเนี่ย เท่าที่เราดูแล้วเนี่ยก็ยัง in line กับ budget ที่เราตั้งไว้ฮะในส่วนของรายได้ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืมเอ็ม แอนด์ เอ มีไหมคะ
<laughs> เป็นคำถามยอดฮิตก็จริงๆเราก็มองหาโอกาสในการลงทุนอยู่ตลอดนะครับในในส่วนของไว้เองตอนนี้ก็จะจะขยายในส่วนของ
ค่ะ
network เรานะฮะในภูมิภาคเพิ่มเติมในอนาคตนะครับก็ที่เล็งๆไว้ก็อย่างตลาดใน
อืม
เวียดนามเองนะฮะในตลาดในอินโดพวกนี้ครับซึ่งเราคิดว่าเป็นตลาดที่เติบโตได้ดีแล้วก็จะมีส่วนช่วย
ค่ะ
drive growth ของไว้ในอนาคตด้วยครับ
ก็ถือว่ามีดีลให้ติดตามเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็สุดท้ายอยากให้คุณชูเดชช่วยฝากอะไรถึงผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนในตัวหุ้นไวนิดนึงค่ะ
ก็ ไว้เองก็อยู่ในตลาดปีนี้ก็ครบสิบปีแล้วนะฮะครบสิบปีพอดีก็เราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราก็มีแผนการเติบโตที่ที่ ชัดเจนที่เราวางเป้าไว้ว่าเราจะขึ้นมาเป็นผู้นำในการให้บริการโลจิสติกส์ในภูมิภาคนะครับซึ่งอันนี้เราก็ยังมุ่งมั่นที่จะเดินตามแผนนี้นะครับแล้วก็อยากให้นักลงทุน ติดตามนะครับว่าจะเห็นพัฒนาการแล้วก็การเติบโตตามแผนงานพวกนี้ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณชูเดชมากๆค่ะที่มาเล่าภาพธุรกิจของไว้ให้เราฟังแล้วก็เข้าใจอุตสาหกรรมของโลจิสติกส์ด้วยค่ะวันนี้ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะสำหรับมุมมองในหุ้นอุตสาหกรรมโลจิสติกส์และก็ตัวไว้ด้วยค่ะ